สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ว่าชอบเรื่องลี้ลับกันด้วยนะครับ ก็เหมือนทุกครั้งนะฮะก็ก่อนจะฟังเรื่องนี้ก็โปรด กดติดตามถูกใจนะฮะแล้วก็กดแชร์ให้กับทางช่องรายการด้วยนะฮะ เอาละฮะ อย่างที่บอกครับว่าเหตุการณ์ ในตึกตึกเนี้ย มันมีมากมาย อย่างแรกที่ผมสงสัยว่า ตึกนี้ทำไมไม่มีศาลตายาย มีแต่ศาลพระพรหมหรือว่าอยู่ตรงจุดรวมตรง จุดที่ว่าอยู่ระหว่างกับสวนสาธารณะที่เดียวเลยผมสำรวจหมดแล้ว มันไม่มีมันก็เลยทำให้เป็นจุด ที่ว่ามีเหล่าดวงวิญญาณอะไรมากมายนะฮะ นี่ก็เป็นช่วงที่ว่าผมก็ถือศีลหนักนะ จนกระทั่ง มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือมีเช้าอยู่วันหนึ่งมีมีเสียงเอะอะโวยวายเสียงรถตำรวจเจ้าหน้าที่อยู่ตรงถนนนะฮะคือผมอยู่ริมไง ผมเป็นห้องอยู่ริมแล้วก็ได้ยินเสียงพวกเนี้ยอยู่ชั้นหนึ่งผมไม่ได้สนใจอะไรผมว่าเออคงเรื่องปกติมั้ง แต่ผมก็นอน พอตื่นมาพอใกล้ใกล้ก่อนถึงจะอ่าจะถึงเวลางานเนี้ย ผมก็จะไปหากินข้าวแล้วตรงที่ว่าขายพระเนี่ย แล้วก็คนที่ว่ามาทักผมอะในวันนั้นด้วยว่าไอ้เรื่องตึกเนี้ยก็ถามว่าเฮ้ย เมื่อเช้าอะ มีคุณลุงนอนตายอยู่อะรู้เรื่องมาเนี่ย ฮะ บอกอ๋อได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่ได้สนใจอะเฮ้ยไม่กลัวอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกันเลยนะ ก็ไม่รู้สิ ผมก็พูดอย่างนี้นะผมก็หาอะไรกินไปเสร็จสักพักหนึ่ง เอ่อของผมต้องบอกครับช่วงนั้นผมอะทำงานกลางคืนดูแลบาร์ พอช่วงกลับมานี่มันก็คือเกือบสว่างเนาะมันก็ต้องนอนพักกลายเป็นว่า หลังจากเหตุการณ์แค่คืนเดียวจากตรงนั้นนะ มีเสียงเสียงหนึ่งเรียกไอ้หนู ไอ้หนู โอ้โห คือคนแบบเพิ่งได้นอนซึมสลืม เห็นร่างร่างหนึ่ง คือแบบ ตัวใหญ่บวมเขียวเลย แล้วลิ้นแบบจุกปากด้วย ไอ้หนู ผมก็สืบสลือผม ฮะว่าไง ไม่กลัวเหรอ ไอ้หนูใช่ไหม ที่ว่าไม่กลัวผี โหมองว่า ใช่ลุงเมื่อเช้าเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าเลย เขาก็อู้ เติมบุญให้ลุงหน่อย เดี๋ยวเราโชคทำบุญอะไรอย่างนี้ผมก็อ่ะ ในสติที่เหลือตอนนั้นก็คือก็ ทำสมาธินะฮะอุทิศส่วนกุศลไป เชื่อไหมว่าช่วงที่ว่าผม ถือศีลเนี่ยคือผมไม่กินเลยนะไม่กินเหล้าไม่กินอะไรไม่แตะจนทุกคนแปลกใจเลยนะทั้งที่ทำทำงานดูแลดูแลผับบาร์ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมมานั่งคิดว่า ตึกเนี่ย มี หัวหลักคอยดูแลเหมือนแบบศาลตายายไหม หรือว่าอะไรอย่างนี้อันนี้คือในความคิดผมนะเพราะว่า เหมือนว่า สถานที่สถานที่หนึ่งอะที่ว่ามีเหล่าดวงวิญญาณเยอะมันต้องมีเสาหลักสักคนหนึ่ง ผมคิดอยู่แค่นี้ว่า ขอได้เจอ กับคนที่ว่าเหมือนกับตายายเจ้าที่ สักสักหน่อยหนึ่ง นะฮะคืออยากรู้ว่ามันมีไหมเพราะในเมื่อแบบอ่าศาลตายายก็ไม่มีพับอ่าศาลอะไรไม่มีอะไรที่ตึกเนี่ยมีแต่ไอ้ตรงจุดรวมตรงที่อยู่ระหว่างสวนสาธารณะเนี่ย เหมือนเดิมฮะช่วงที่ว่ากำลังพักผ่อนอยู่สักพักมีเสียง คือก่อนจะมีเสียงอะผมจะรู้สึกแล้ว ว่ามีแรงดันวิญญาณบางอย่างมาใกล้ๆสักพัก เริ่มเจอไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ยไอ้หนู ฮะ ผมก็เหมือนเดิมสลึมสลือ มองหาตัวไม่เจอสักพักหนึ่งพอเริ่มมองหันไป สิ่งที่ผมเจอก็คือใบหน้าของหญิงแก่ ที่ว่าผมงอก ผมมาปะบ่า เหี่ยวย่น มาแค่หัว จ้องผมอยู่ เขาบอกไอ้หนู ผมก็มองเสร็จแล้วครับ อยากเจอไม่ใช่เหรอ ผมก็มองแล้วนึงนึกอ๋อ คุณยายเหรอครับยายเจ้าที่ใช่ไหมฮะ อืม ครับสวัสดีครับ สักพัก คุณยายก็บอกเอ็งก็ดีเนาะไม่กลัวข้าเลยมาแค่หัว ก็ไม่รู้สิครับก็ มันก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนี่ครับก็มาดีนี่ฮะเอออืม ดีดีดีแล้วมีอะไรล่ะที่อยากมาเจอฉันเนี่ย บอกอ๋อคุณยายครับ คือผมอยู่ห้องริมสุดเนี่ย ห้องที่ว่ารับหลายเรื่องเนี่ยขอแค่ว่า ข้างนอกอ่ะ อย่าเข้ามากวนผมได้ไหมแต่ไอในตึกอ่ะไม่เป็นไร ขอประมาณนี้ แต่ว่าอย่ามากวนเยอะอะไรอย่างนี้ คุณยายก็แกก็อืมได้ไอ้หนู อืมแล้วผมก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวผมก็จะปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย ให้กับเหล่าดวงวิญญาณในตึก คราวนี้ผมคิด เออคุณยายครับ ว่าไงล่ะไอ้หนู เออผมอยากรู้ว่า วิญญาณในตึกเนี่ย มีเยอะไหม เดิมๆในตึกเนี่ยมีเยอะไหม คุณยายก็อืมอืม เดี๋ยวสักวัน ข้าจะให้เองเห็น แล้วผมก็นอนไป ผมก็ทำงานเหมือนเดิม ทุกอย่างเลิกมาเกือบเช้า ก็คือสักประมาณสักตีสองเลิกงานมาอยู่บ้านแล้วมาอยู่ที่ห้องเนี่ยอยู่ดีๆผมนอนเสร็จปุ๊บ กำลังหลับลึกเลยสักพักเสียงเดิมเลย เสียงคุณยายเจ้าที่ไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ย โหสะดุดครับคุณยาย อืมเองอยากรู้ใช่ไหม ว่าที่นี่มีดวงวิญญาณเท่าไหร่ เองออกมาสิ คือในความรู้สึกตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าผมอะ ตัวกายเนื้อผมอะ นอนอยู่กับที่ แต่ เหมือนกับว่า อีกส่วนหนึ่งอะ มันออกมาจากประตูเราอยู่หน้าประตูเสร็จแล้วก็มอง มองไปรอบห้องอ่ามองไปตรงทางเดิน คือมันทะลุไปอย่างนั้นเลยนะ คราวนี้ผมได้เห็นเหล่าดวงวิญญาณผู้หญิงผู้ชายเจอคุณลุงที่ว่า เพิ่งตายไปด้วย อยู่ห้องอ่าถ้านับจากฝั่งตรงข้ามไปอยู่ห้องที่สามเนี่ยแกยืนอยู่แล้วก็แต่ละห้องเนี่ย ก็คือเหมือนว่ามันจะมีห้องเว้นสองห้องมั่งคือจะมีดวงวิญญาณพวกเนี้ยยืนอยู่เหมือนว่ามีคนมาอยู่แล้วอะ แต่ดวงวิญญาณพวกเนี้ยอยู่และสภาพอะก็คือมันเป็นสภาพไม่ใช่สภาพเก่าอะมันเป็นสภาพที่ว่ามันดูใหม่กว่านี้สีเสริมดูใหม่กว่านี้ ก็ยืนอยู่แล้วหันมามองผมก็ดู อ๋อ โอ้พูดแค่เนี้ยอ๋อ อ๋ออยู่กันอย่างนี้นี่เอง คือแต่ละคนแต่ละห้องอะคือผมเข้าใจว่าเขาก็มีพระมีอะไรเงี้ยผมก็มี ผมหันมาดูห้องตัวเองอะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีใครมายืนอยู่เลยนะ อืม ว่าครับขอบคุณครับคุณยาย อืมพอใจแล้วเนอะ คราวนี้ พอตอนเช้าผมตื่นมาผมก็ใส่ทำบุญใส่บาตรไป แล้วผมก็นั่งทำสมาธิหนักขึ้นให้กับเราดวงวิญญาณที่ผมเห็นนะนะทั้งในตึกทั้งอะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยๆนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเจอกับคุณยาย คุณยายที่ว่าเป็นคนคอยคอยดูแลตึกเนี่ยเขาเหมือนเป็นเทพารักษ์มากกว่าในความรู้สึกผมนะเพราะว่า มันเหมือนว่าเขาไม่ใช่เจ้าที่อ่ะ เขาเหมือนว่าเหมือนวิญญาณจากต้นไม้ที่ว่ามันมันเคยอยู่ที่เนี่ย แต่ว่าทำไมผมรู้อย่างนั้นเหรอ เอาไว้เป็นโอกาสหน้าแล้วกัน โอกาสหน้าที่ว่าผมมาเจอกับ เหตุการณ์กับอ่าต้นไม้ที่ว่าเขาลืมเลือนไปแล้วนะฮะ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะฮะแล้วก็อ่าฟังความฟังเป็นเรื่องบันเทิงมาแล้วกันนะสำหรับ แต่หลายคนนะเนอะแล้วก็อ่า กดถูกใจติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจกับทางช่องรายการด้วยนะผม ขอบคุณมากครับ เหตุการณ์ต่อไปเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับ